Step-by-step guide on how to use your TSA lock.
กระเป๋าของเราจะรหัสเริ่มต้นอยู่ที่ 000 ค่ะ เปิดกระเป๋าด้วยการเลื่อนแป้นปุ่มปลดล็อกไปตามทิศของลูกศรค่ะ การใช้ตัวล็อกกระเป๋าให้กลับมาเป็นรหัสล่าสุดจากนั้นกดห่างซิดลงไปที่ช่องล็อกได้เลยค่ะ เมื่อหมุนไปรหัสอื่นก็จะไม่สามารถเปิดกระเป๋าได้แล้วค่ะ หากต้องการเปิดให้หมุนมาเป็นรหัสล่าสุดจากนั้นทำการเลื่อนแป้นปลดล็อกค่ะ การตั้งรหัสให้หมุนแป้นเลขมาที่รหัสล่าสุดค่ะ จากนั้นนำปากกาจิ้มลงไปที่ปุ่มตั้งรหัสจะได้ยินเสียงคลิกค่ะ จากนั้นหมุนแป้นตัวเลขไปยังเลขที่เราต้องการเปลี่ยนเป็นรหัสที่ต้องการค่ะ เมื่อได้รหัสที่ต้องการแล้วให้เลื่อนแป้นปลดล็อกค่ะ เพื่อเป็นการเซตรหัสค่ะ ตัวที่ตั้งรหัสก็จะเด้งขึ้นมาพร้อมได้ยินเสียงคลิกค่ะ จากนั้นรหัสเราก็พร้อมใช้สามารถล็อกกระเป๋าได้เลยค่ะ ทดสอบรหัสใหม่ด้วยการลองเลื่อนไปที่รหัสอื่นดูค่ะ จากนั้นก็ลองใส่รหัสกลับไปเพื่อลองเปิดกระเป๋าค่ะ ขอบคุณนะคะ